ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่ เข้ามานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลัง มาอัปเดตสวนเกษตรผสมผสานนะครับครัวชุมชนคนพอเพียงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเรามาอัปเดตกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงเห็ดนะครับมีทั้งหมด3โรงครับ โรงเห็ดเห็ดการเพาะเห็ดฟางโรงเรียนนะครับ จะเป็นตัวทำรายได้หลักของสวนนะครับ ของสวนเรานะครับเราจะได้ จากเห็ดเป็นหลักนะครับ โรงนี้กำลังออกอยู่นะครับ โรงนี้กำลังโรยเชื้อ กำลัง บ่มเชื้ออยู่นะครับบ่มใยอยู่นะครับ ก็ เข้ามาก็จะเจอ โรงเห็ดก่อนเลยนะครับ ครับ ถัดมานะครับก็ ถัดมานี่จะเป็นสวนมะนาวนะครับเป็นมะนาวแป้นพิจิตร1นะครับ ปลูกมา 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็ เราจะโละออกหมดนะครับเราจะทำโรงเห็ดหมดเลยครับตรงนี้ ในอนาคตนะครับ นี่ก็จะ เป็นบ้านนะครับบ้านของเราเองนะครับ บ้านโมเดิร์นเล็กๆนะครับบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวน หน้าฝนก็จะเขียวๆหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นต้นน้อยหนานะครับตรงนี้จะเป็นลานกากมันเก่าเอาออกมาจากการเพาะเห็ดนะครับ เอามารวมกันที่นี่นะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่นาข้าวนะครับใน ช่วงของเดือนเมษาเดือนพฤษภานะครับ ใส่นาข้าวนะครับข้าวงามข้าวงามนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาครับตรงนี้จะเป็น ตรงที่ปลูก ผัก ที่เป็นค้างนะครับ ปลูกถั่วปลูกอะไรครับ ปลูกแตงปลูกถั่วปลูก มะบวบนะครับ ครับ ตรงนี้จะเป็น บ่อผักนะครับ ปลูกผักในวงบ่อซีเมนต์นะครับ บ่อซีเมนต์นี้เราเอาออกมาจากบ่อมะนาวนะครับ บ่อมะนาวแป้นพิจิตรนะครับเราโละออกนะครับ แล้วก็เอานำมาปลูกผักนะครับ ถัดมานะครับ นี่จะเป็นแปลงผัก แต่ตอนนี้หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น ผักกุ้ยช่ายนะครับกุ้ยช่ายนี่จะเป็น ผักกุ้ยช่ายนะครับผักแป้นนะครับผักแป้นขั้นสมผักแป้นนะครับพี่น้อง โอเคนะครับ มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อกบนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อกบนะครับมี2บ่อนะครับจำนวน 1,500 ตัวนะครับ2บ่อนี้นะครับ ตัวโตเท่า นิ้วโป้งตีนแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถัดมานี่จะเป็นบ่อปลานะครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อปลาดุกนะครับปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ นี่ครับ ปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ บิ๊กอุยฝั่งโน้นจะเป็นบ่อปลาช่อนนะครับปลาช่อนก็เลี้ยงได้นะครับ กินหัวอาหารปลาดุกเหมือนกันนะครับ ปลากินเนื้อนะครับแต่ว่าเราเอาให้หัวอาหารปลาดุกเขานะครับเขาก็กินนะครับตัวนั้นจะเป็นบ่อปลาเข็งนะครับปลาหมอ ชุมพรนะครับปลาเข็ง โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นบ่อเป็น มะนาวนะครับมะนาวไร้เมล็ดนะครับทุนเกล้าน้ำหอมนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นจะเป็นเถียงเก่านะครับ แต่ก่อนนอนอยู่นู่นนะครับ นอนอยู่เถียงเก่านะครับ ย้ายแล้วครับย้ายที่นอนแล้วครับทำใหม่ นี่จะเป็นบ่อเป็นสวนมะนาวนะครับเป็นมะนาว ไร้เมล็ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นมะละกอนะครับ มะละกอนี่ครับ มีลูกหนึ่งนะครับ ก็ มาเรื่อยๆครับ นี่จะเป็น ขนุนนะครับต้นขนุน ถ้าบ้านเราก็บักมี่นะครับบักมี่ นี่จะเป็นบ่อกบนะครับบ่อกบ เราปล่อย2บ่อเห็นไหมครับเต็มเลยครับกบ ใกล้จะได้ขายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจำหน่ายกัน นะครับ มาตรงนี้นะครับจะเป็น ตรงนี้จะเป็นหอยนะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับตรงนี้ครับ เพิ่งทำเสร็จเพิ่งซ่อมบำรุงเสร็จนะครับ บ่อกระชังบกนะครับ ตัวนี้บ่อกระชังบกตัวนี้บ่อว่างนะครับเรา จะเอาไอ้ปลาดุกบิ๊กอุยมาลงนะครับตรงนี้ครับ ในอนาคตอันใกล้นะครับ ขยับมาตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็น หอยเชอรี่สีทองนะครับตรงนี้ครับ เพิ่งทำบ่อใหม่เสร็จนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำลงเมื่อเช้านี้ครับ ปล่อยน้ำลงเมื่อเช้า ครับนี่ครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เต็มเลยครับเห็นไหมครับ บ่อหอยนะครับ หอยเชอรี่สีทอง มาครับ มาตรงนี้ก็เป็นหอยเชอรี่สีทองเหมือนกันนะครับแต่เป็นอยู่ในวงบ่อนะครับ ตรงนี้จะเป็น พัก บ่อขุนนะครับ แต่ว่าเขาก็ออกลูกเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ดูครับ มีทั้งหมด15วงบ่อนะครับ ก็เลี้ยง จำหน่ายนะครับจำหน่าย อันนี้ลูกออสอะไรเนาะมาอยู่นี่ เต็มเลย โอเคนะครับ นี่ครับหอยครับหอยหอยหอย ถัดมาครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห่านนะครับห่าน อ้าวร้องแล้วร้องแล้ว มี5ตัวนะครับห่าน ก็ ออกลูกได้ให้ได้ขายอยู่นะครับ ได้ชุดละตัว2ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้าน ไก่บ้านตรงนี้จะเป็นไก่ไข่นะครับเราปล่อย70ตัวนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่8ตัวนะครับ นี่ครับ ไข่วันละ 3-4 ฟองนะครับ เรา มันแก่แล้วนะครับมันอายุเยอะแล้วครับ เราก็ ปล่อยนะครับตรงนั้นจะเป็นไก่รวมนะครับมาครับ ตรงนี้จะเป็นต้นยางนานะครับ ต้นยางนา ปลูกแต่ปี 58 59นะครับนี่ ได้กินเห็ดแล้วนะครับเห็ดออกแล้วนะครับ เห็ดออกแล้วนะครับ มาตรงนี้จะเป็นมะม่วงนะครับ นี่ครับ มะม่วง มะม่วงนะครับ เดี๋ยวจะพามาดู ผลไม้เมืองชลนะครับ ผลไม้เมืองชลนี่ครับ บักสับปะรดนะครับสับปะนัดบักนัดนะครับ อีสานบ้านเฮาเอิ้นบักนัด นี้สุกแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาตัดเอานะครับลูกโน้นยังไม่สุกนะครับ ตรงนี้จะเป็นดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว มาเรื่อยๆครับ โอ้มดแดง น่าจะมีไข่นะครับนี่ มาครับ มาตรงนี้จะเป็นแปลง น้อยหนานะครับแปลงน้อยหนา น้อยหนานะครับประมาณ20กว่าต้นนี้นะครับ ก็ขายนะครับ ขายลูกเวลามันสุกนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน่อไม้นะครับไม้ไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุง นี่ครับ มีหน่อเดียวนะครับ ยังออกไม่เยอะนะครับ ครับผม มาเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเป็น แปลงมะนาวไร้เมล็ดนะครับแต่ว่าด้านขอบ รอบๆเราจะใส่ต้นน้อยหนานะครับ นี่ครับหน่อไม้ครับ โอเคนะครับตัวนี้จะเป็น มะนาวส้มโอนะครับ นี่ครับ มะนาวส้มโอก็มีหลายลูกอยู่ เยอะอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่จะเป็นแปลงข่านะครับข่าแดงนะครับ ข่าตาแดง มาตรงนี้ก็จะเป็น แปลงมะนาวครับ มะนาวพิจิตร1นะครับแป้นพิจิตร1นะครับนี่ครับ แป้นพิจิตร1ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เผาถ่านนะครับ เผาถ่าน ไม้สดไม้แห้งเผาได้หมดนะครับ เผาด้วยถัง200 ลิตรนะครับ เราเผาใช้เองนะครับเราไม่ซื้อนะครับ พอหมดเราก็เผาหมดเราก็เผานะครับ ใกล้จะหมดนะครับเราก็เผาเผาเผา แต่ก่อนก็จำหน่ายครับแต่ตอนนี้ ไม่จำหน่ายแล้วครับ ไม้หายากครับ ตรงนี้จะเป็นแปลงมะเขือนะครับมะเขือ ขืนนะครับ ภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้ มะเขือขืนนะครับ ตรงนี้ก็เก็บขายเป็นรายได้รายวันนะครับ วันละ 40-50 นะครับตรงนั้นก็จะเป็นต้นมะละกอด้านขอบนะครับ รอบๆโดยรอบนะครับตรงนี้จะเป็นมะนาวนะครับ มาครับเดี๋ยวมะละกอสุกครับเห็นไหมครับ มะละกอสุก ตรงนั้นจะเป็นต้น มะค้อนะครับมะค้อ ก็ดกอยู่นะครับ กินเรื่อยๆครับตรงนี้จะเป็นกองกากมันนะครับ เราเตรียมหมักขึ้นโรงกันนะครับเอาหมักแล้วกองหนึ่งนะครับ เตรียมขึ้นนะครับ อีก7 วันนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อัปเดต สวนเกษตรผสมผสานให้ได้ดูกันนะให้ได้ดูกัน ครับ ใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็ อย่าลืม ติชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เรา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ มีอะไรมาใหม่ๆเราก็อัปเดตนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ